พี่ตุ๋มมาบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่พวกเรารู้ แต่บางคนรู้แต่ยังไม่คล่อง หรือบางคนก็คล่องมากกว่าพี่ตุ๋มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ โดยหัวข้อที่จะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องอะไรครับ แนวคิดนะครับ เป็นแนวคิดเพื่อวางแผนการเงินทั้งระยะสั้น กลาง ยาว เบสิกมาก แต่ฟังฟังดูแล้วเนี่ย ต้องถามตัวเองก่อนว่า basic basic แบบนี้พวกเราได้ทำกันกี่ครั้งแล้ว นะครับสำหรับพี่ตุ๋มเองเนี่ย ต้องบอกกับทุกคนว่าได้รับความรู้ที่เอามาถ่ายทอดเนี่ยก็มาจากการปฏิบัติงานจริงผ่านทีมของพี่แพร แล้วก็น้องปายน้องกวางน้องกิ่งน้องเจนอะไรเนี่ย ทุกคนเนี่ย ผมสอบถามเยอะมากจนกระทั่งได้รับความรู้ความกระจ่างวันนี้เดี๋ยวจะไขข้อข้องใจเมื่อกี้ที่อยากจะรู้ว่าเปิดไปในหน้าเฟรมเจออะไรบ้างเนี่ยในสไลด์เนี่ยผมเตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับก็ถือว่า อยากจะให้พวกเราเนี่ยปรบมือขอบคุณทีมของพี่แพรกับคุณปายแล้วก็คุณกิ่งคุณ เจนเนี่ยน้องกำน้องกำน้องกำเนี่ย นะครับปรบมือดังๆให้หน่อยครับ ทีมเวิร์คสุดยอดมากเลยนะครับผมจะเริ่มต้นจากสไลด์แรกนี้ก่อนนะครับว่า ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะหญิงหรือชายเนี่ย มีความคิดแบบนี้หรือเปล่าครับคือทุกคนทำงานเพื่อ
เงิน
เออรายได้เนี่ยฮะ เพื่อรายได้หรือเพื่อเงินก็ตรงประเด็นเนาะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเงิน เงินผมจะใช้คำว่าเป้าหมายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดินเรือต้องมีเข็มทิศ ดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายของแต่ละท่านเนี่ย มีแตกต่างกันแน่นอน บางคนบอกว่าอยากได้ร้อยล้าน บางคนอยากได้สิบล้านบางคนบอกว่าล้านเดียวก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายตัวนี้นะครับทุกท่านครับท่านต้องการเพื่ออะไร นะครับ ลองจดดูซิว่าไอ้ที่เป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยคืออะไร เท่าไหร่ นะครับอย่างพี่ว่าที่ต้องการเท่าไหร่ครับ อาจจะบอกว่าพี่ว่าบอกว่า พี่เป็นคนสมถะ พี่อาจจะไม่ต้องการเยอะก็ได้ แต่คุณวัดต้องการเท่าไหร่ครับ
เดือนละสองหมื่น
เดือนละสองหมื่น แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยสองหมื่นไม่พอบางคนบอกว่าเดือนละสองแสน เพราะฉะนั้นแปลว่าเป้าหมายเหล่านี้ที่เราต้องการเนี่ยบางคนว่าเพื่อลูกถูกไหมครับ ลูกยังเล็กเมียยังเด็ก ถูกไหมครับ อนาคตเขายังยังอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่ว่าทุนการศึกษาเด็กเนี่ยเท่าไหร่บางคนบอกเรียนในประเทศบางคนบอกว่าเรียนต่างประเทศ บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันคิดที่ตั้งแต่เริ่มต้น เข้าอนุบาลเลย ยังใช้เงินแป๊ะเจี๊ยะเป็นแสนเป็นล้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายวันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมต้องย้ำตรงนี้ว่าบางคนเนี่ย คิดเรื่องลูกแต่บางคนพ้นวัย ที่จะดูแลลูกแล้วเพราะลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วบางคนคิดอยากจะเที่ยวครับ คำว่าเที่ยวเนี่ย ก็ต้องมาอีกว่าการเที่ยวนั้นเที่ยวในประเทศ หรือต่างประเทศต่างประเทศไม่ใช่แค่ลาวหรือเวียดนาม บางทีมันต้องไปคิดถึงเรื่องนู่นไปยุโรปถูกไหมครับ ไปอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเป้าหมายแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันถูกไหมครับบางคนบอกเฮ้ยฉันอยากจะ มีอิสระอยากจะใช้เงินทำบุญอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งบางคนก็บอกว่าอยากจะใช้เงินวันเกษียณ ผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนว่า คนทุกๆคนเนี่ยที่ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะเป้าหมายชีวิตไม่ชัดเจนใช่หรือไม่ จริงไหมครับ ถ้าเกิดคนเราเนี่ยถ้ามีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนปั๊บเนี่ยผมตอบได้เลยครับคุณจะต้องเริ่มต้นเก็บเงินแน่นอน ตอนนี้ผมภาวนาตัวเองเนี่ยโดยการเปิดคอร์สสอนฟรีนะ ที่สกลนคร ทุกเสาร์ที่หนึ่งแล้วก็เสาร์ที่สามของเดือน มาเรียนสิบคนผมก็สอนสิบคนมาเรียนสองคนก็สอนสองคน มาเรียนหนึ่งคนก็สอน เพราะผมอยากจะเอาแนวคิดของคุณประภาสอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงท่าน คุณประภาสเนี่ยเคยอยู่ที่บลจ.สีเหลืองถูกไหมครับ และตอนนั้นน่ะท่านเล่าให้ฟังว่าท่านใช้เวลาประมาณช่วง ช่วงเย็นเนี่ยคุยกับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางการเงินน่ะ บางวันหนึ่งคนเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบ สี่สิบห้านาที คุยทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยปรากฏว่าแต่ละวันเนี่ยหนึ่งคนก็ใช้เวลาไปเยอะแล้ว ท่านก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเว้ย จัดมันอาทิตย์ละครั้ง เอาสักสิบคนประมาณนี้ แล้วท่านก็จัดเป็นคลาสเล็กๆจนถ้าความรู้เนี่ย มันก็เริ่มแพร่แพร่หลายจากคนกลุ่มเล็กๆห้าคนสิบคนกลายเป็นแบบเป็นร้อยคนหลายร้อยคนจนกระทั่งท่านย้ายมาอยู่ที่ปารีส นี่ตำนานของคุณประภาส ที่ผมเคยไปเจอใน YouTube ผมจะบอกว่าถ้าเกิดผมมีโอกาส ผมอาจจะไม่ได้เก่งเป็นกูรู มากมายอะไรแต่ผมจะแบ่งปันสิ่งที่ผมรู้ให้กับใครบางคนที่เขากำลังต้องการความรู้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมค้นพบว่าจริงๆแล้วคนเนี่ย รู้เรื่องเงินเยอะนะ
อืมพูด
บางคนเนี่ยเข้าใจเรื่องหุ้น แต่ว่าเอาจริงเอาจังเนี่ยลงมือปฏิบัติมีน้อยมากพวกเราเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำนี่คือทำไงครับ ก็ต้องมาคุยกับเขาก่อนแล้วว่าเขาต้องการเป้าหมายอะไรบ้าง สั้น กลางยาว วันนี้ผมจะคุยกับทุกท่านเนี่ยอยู่ในแนวทางของการที่เรียกว่าให้ทุกท่านเปรียบเทียบกับเรื่องบางเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวกับท่าน เช่น เป้าหมายระยะสั้นคุณก็ปลูกไม้ดอก ถูกไหม คุณปลูกไม้ดอกเนี่ย คุณอาจจะใช้เวลาไม่กี่มากน้อยใช่ไหมครับไม่กี่เดือนคุณอาจจะได้เห็นดอกมัน แต่ถ้าเกิดคุณจะปลูก ไม้ที่แบบเป็นไม้ล้อมเอาไปขาย คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ อย่างน้อยก็ต้องสามปีถึงห้าปี ไม้คุณถึงจะล้อมขายได้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดจะปลูกสวน ไม้ป่าสักสักทองพยุง มะค่าโมงหรือว่าประดู่ คุณต้องคิดระยะยาวแล้วคุณต้องคิดยี่สิบปีขึ้นไป ถ้าวันนี้ผมย้อนเวลาได้ ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า ผมอยากจะย้อนไปทำเป้าหมายนี้ก่อนเลย แล้วผมจะทำอะไรฮะ ผมจะปลูกป่าสักยี่สิบไร่สามสิบไร่ เอาละครับทุกคนมาลองคิดตามผมนะครับว่าการที่ผมพูดถึงเรื่องเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ย ผมก็ตัดสินใจ คุยกับเด็กๆหรือคุยกับ ผู้มุ่งหวังเนี่ยที่เข้ามาหาผมเนี่ยโดยใช้หลักการ cash cash ตัวนี้มันใช้ได้ทั้งเรื่องงานขายใช้ได้กับทุกๆงาน นกไม่มีขนคนไม่มีความรู้บินสู่ที่สูงไม่ได้ พวกเราเห็นด้วยไหม K คือความรู้เนี่ยถ้าเกิดคนไม่รู้ก็ไม่กล้าลงทุน คนก็จะมีแต่ความหวังลมๆแรงๆเช่นวันที่สิบหก โดนไปเท่าไหร่ แต่ก็บอกปลอบใจตัวเองว่าวันที่หนึ่งก็ยังมี ถูกไหมพอวันที่หนึ่งก็รอวันที่สิบหกอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่มีความรู้แต่เขามีความหวัง ความความคาดหวังแต่ละคนเนี่ยช่วงประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันจะพีคมากและยิ่งคืนวันที่สิบห้าเนี่ยมันจะสูงสุดเช้าวันที่สิบหกเนี่ยมันจะแบบเบ่งบานมากแต่พอประมาณสี่โมงครึ่ง อ่ามันก็จะดิ่งลงเหวอีกรอบหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้น K คือความรู้เนี่ยความรู้เรื่องการลงทุนเนี่ย ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ ผมเรียนรู้เรื่องการลงทุนเนี่ย จากคอร์สหลายๆคอร์สอาจารย์ผมมีหมดตั้งแต่อาจารย์ชัด ผมมือให้อาจารย์ผมหน่อยครับอาจารย์ชัด เป็นครูคนแรกๆของผม อาจารย์เอ หรือว่าอาจารย์อะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ตลอดเวลา คือตอนที่ผมขับรถ หลายคนคงจะแปลกใจว่าเอ๊ะผมขับรถผมไปเรียนรู้ได้ไงตอนที่ผมขับรถเนี่ยยิ่งผมเดินทางจากสกลนครมากรุงเทพเนี่ย นั่นคือการเรียนรู้แบบระยะ ยาวของผม อย่างเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมเป็นการรีวิว ต้นไม้ห้าสิบแปดชนิดอีกรอบหนึ่งตั้งแต่สกลนครยันถึงกรุงเทพ ทั้งที่ผมก็เคยฟังไปแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องการฟังเรื่องการเงินผมจะดูจาก Money Channel ฟังดรนิเวศเหมวชิรากรเนี่ยท่านดรไพบูลย์หรือว่าจะเป็นอาจารย์เสน่ห์หรือจะเป็นอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เนี่ยผมฟังตลอด เพราะฉะนั้นผมจะรู้เรื่องหุ้นหรือทิศทางของการลงทุนในตลาดต่างประเทศหรือแม้แต่ตลาดในประเทศผมจะรู้หมดโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องมาเข้าอยู่ในห้องเรียน แต่เมื่อมีโอกาสผมจะเอาตัวเองเนี่ยไปเรียนอย่างจริงจัง หลายคนคงจะเห็นแล้วว่าผมถ้าโปรไฟล์ผมเนี่ย ผมเรียนหลักสูตรการวางแผนทางเงินเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ เป็น ประมาณ สิบสี่สิบห้า รายการ บางคอร์สเนี่ยก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย บางคอร์สก็ สามพันห้าร้อย บางคอร์สก็ เจ็ดแปดพัน ผมเรียนจนได้ประกาศนียบัตรหมดวิเคราะห์หุ้นธนาคารวิเคราะห์หุ้น อสังหาริมทรัพย์วิเคราะห์ทุกอย่างเนี่ยแล้ววิเคราะห์แบบท่านเซียนหรือว่าเทคนิคการดูแลดูพอร์ตเนี่ยผมเรียนมันหมด แต่ความรู้ที่ผมได้และเอามาใช้เนี่ย เป็นความรู้จาก YouTube อยากจะฝากทุกท่านนะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปลองเปิด YouTube สัก channel หนึ่งอะ ที่เขาจะพูดเรื่องหุ้นก็ได้ เรื่องกองทุนก็ได้จะเป็นของอาจารย์นิเวศหรือจะเป็นอาจารย์ไพบูลย์หรือจะเป็นใครก็ได้ แต่คนที่ผมดูมากที่สุดก็คืออาจารย์เอ Academy อาจารย์เอเนี่ยผมผมดูคลิปเขาเนี่ยนะตั้งแต่ basic เขาเนี่ยนะจนกระทั่ง หกสิบเจ็ดสิบ คลิปผมดูหมดบางคลิปผมดูไม่ต่ำกว่า สี่ห้ารอบ ผมดูได้ว่าแม้ว่าแต่ค่าใช้จ่ายพวก brokerage fee หรือว่า front end back end เนี่ยผมดูจนกระทั่งผมรู้สึกว่าเออผมอินอ่ะจนกระทั่งผมเข้าใจมัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมใช้ การเรียนรู้ตอนที่ผมเดินทาง โอเคไหมครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วผมจะไปดูยังไงผมขับรถ ขับรถเนี่ยผม save ชีวิตผมแต่สายตาผมชำเลืองดูเนี่ยผมเอาไอ้ไอ้ตัวที่แบบที่มันอะไรนะขาตั้งกล้องอ่ะเอามาวางไว้แล้วชำเลืองดูแล้วก็ฟังและส่วนมากรถเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบเสียง ลำโพงออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าความรู้ผมหาเอาตอนที่ผมเดินทาง โอเคไหมครับหรือเข้าไปเรียนตัวที่สองคือ attitude ทัศนทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนของท่านเป็นยังไง บวกหรือลบ ผมเคยมีน้องสาวที่แบบว่ากินมะละกอแล้วก็ท้องเสีย แล้วก็เลิกกินมะละกอมาทั้งชีวิต ผมเคยเจอแบบเพื่อนผมบางคนผู้หญิง ไม่กินปลาช่อนมาเลยเพราะว่า เคยเห็นเบ็ดมันติดปากปลาช่อนแล้วเวลาลากไส้ออกมาทั้งหมดเลยเลิกกินปลาทุกชนิดไปเลย มันคือความรู้สึกเราใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่กินไอ้นี่เพราะว่าเราเราเคยติดตากับ แบบความเจ็บปวดของเขาหรือว่าเคยกินแล้วท้องเสียหรืออะไรแล้วแต่บางคนเนี่ยหุ้นไม่กล้าซื้อเลยเพราะฉะนั้นจำเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านครับอยากเก่งใช่ไหมครับ คุณต้องลงมือทำสมัยผมเป็นทหารเรือเนี่ยออกเวรขึ้นมาเนี่ยผมจะไปแทงสนุกหน้าวัดแจ้ง เจ้าของโต๊ะบอกผมว่าถ้าอยากจะเก่งแบบต๋องสิทธิ์ชอย คุณต้องเอาแบงค์ยี่สิบปูให้ได้ห้าชั้นของ สักหลาด คุณถึงจะเก่งแบบต๋องสิทธิ์ชอย ตอนที่ผมเห็นไทเกอร์วูดตีกอล์ฟ ผมไม่รู้ว่าเขาต้องเอาแบงค์ห้าร้อยปูเนี่ยสนามกี่ชั้นเขาถึงได้เป็นระดับโลก เพราะนั้นการเป็นนักลงทุนเนี่ยที่ผมอยากจะพูดคาบเกี่ยวกับหวย คุณซื้อหุ้นมาวันนี้คุณจ่ายเงินไป หนึ่งพัน บาทนะ เต็มที่หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยมันตกก็ไม่คงคงไม่เหลือสักสิบบาทหรอกนะ มันคงจะ slow down ลงประมาณอยู่ที่ เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อยตอนนั้นคุณก็คงมีสติที่จะเริ่มเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วถูกไหม แต่ทำไมหวยทำไมเรากล้าที่จะแบบ ซื้อกับคนที่เราไม่รู้จักแล้วบอกว่าหวยเนี้ยชุดเนี้ย รางวัลที่หนึ่งค่านายหรือรางวัลที่หนึ่งครับครับครับท่านอะไรเงี้ย ผมเคยเดิน ไอ้ผมเคยเจอเด็กที่มาเดินขายหวยแล้วเดินเข้ามาออฟฟิศผมแล้วบอกว่าเนี่ยยี่สิบ หวยใบนี้นะยี่สิบใบนะครับ ผมไม่เคยเอามาขายเลยแต่วันนี้ผมเอาโชคมาให้ท่าน ผมก็ถามว่าเท่าไหร่วะยี่สิบใบเนี่ยเขาบอกสามพันห้าผมบอกผมไม่ซื้อแล้วแล้วเพิ่งมันเป็นวันสุดท้ายอ่ะ แล้วเขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอันนี้แหละครับ ผมบอกสามพันห้าผมไม่เอาผมลดให้ท่านนะครับ เอาสามพัน ยี่สิบใบสามพัน ผมก็ไม่มีตังค์เขาบอกรับโอนครับทางอินเทอร์เน็ต วันนั้นตอนช่วงประมาณก่อนเที่ยงผมก็โอนให้เขาไปสามพัน ผมก็มีความรู้สึกว่าชีวิตฉันจะเปลี่ยนไป เพราะฉันมีอนาคตแล้วฉันมีความหวัง อ่าผมคิดเลยผมจำได้เลยนะครับเลขนี้ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ผมคิดในใจนะยังไงฉันก็คงจะโชคดีเพราะเขาบอกว่าไอ้คนขายหวยคราวก่อนเนี่ยมันมาขายที่สำนักงานเหมือนกันนะ แล้วมันขายเสร็จแล้วมันขายไม่หมดมันเหลืออยู่สองใบ และไอ้สองใบนั้นน่ะมันขายใครไม่ได้ แล้วเด็กเด็กที่ขายหวยเนี่ยก็ถูกไปทั้งหมดสิบสองล้าน ผมก็นึกว่าในใจไอ้เจ้าไอ้หมอนี่ชื่อเจ้าอ้วนแต่อีกคนนึงมาขายผมนี่ชื่อเจ้าสิงห์ ผมก็นึกในใจสงสัยผมจะมีโชคจากเจ้าสิงห์ แต่พอสี่โมงครึ่งนะครับ สองตัวก็บอกเห็นครับ ผมก็ไม่ได้เข็ดครับ อีกรอบดึงมันมาอีกมันบอกหวยชุดเนี้ยครับเอามาให้ท่านอีกแล้วครับรอบที่แล้วไม่เป็นไรครับรอบนี้มาอีกสิบใบ สิบใบมันขายผมพันห้าผมบอกผมไม่ซื้อหรอก ผมยกให้ท่านนะครับเพราะถือว่ารอบนี้น่าจะเป็นโชคของท่านเอาพันสองแล้วผมก็ไม่รู้ว่าโอนตังไปให้เขาตอนไหน เนี่ย ความหวังมันมีไหม เอ็น เอ วี มันมีไหม มันไม่มีตัว เอ็น เอ วี มันไม่มีอะไรเลยแต่มันก็ไปแล้ว แต่ถามว่าตัวผมเองเนี่ยมีโชคไหม ก็เรียนตามตรงนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมมีโชคเยอะมาก เมื่อคราวก่อนเนี่ยที่ผมมากรุงเทพนะ ที่มากรุงเทพแล้วก็ยังโทรคุยกับอาจารย์ชัดเนี่ยนั่งอยู่กับลูกค้าที่ตรงอ่อนอ่อนนุชเนี่ย นะครับ ปรากฏว่ากำลังคุยคุยอยู่เนี่ย แฟนผมเขาก็บอกว่าเออหวยมันออกข้างล่างแฮะ ซื้อไว้บ้างเปล่าหนึ่งแปดเก้า แต่มันออกเก้าแปดหนึ่งหรืออะไรไม่รู้สามตัวหน้าผมก็บอกโอเคถูก แล้วก็สักพักหนึ่งลูกค้าเซ็นเซ็นเอกสารเสร็จนะครับแอปเออะไรเรียบร้อยหมดเขาก็บอกอ้าวสามตัวล่างก็ออกอีกแล้ว เก้าแปดศูนย์ ผมก็บอกถูก รอบนั้นผมได้มาสามหมื่นกว่า
อืม
ผมก็เลยจำเป็นต้องขับรถกลับสุพรรณ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยผมไปบอกองค์พระพิฆเนศว่าถ้าเกิดผมถูกหวยวันนี้ผมจะกลับเอาพวงมาลัยมาให้ ผมเลยต้องกลับวันนั้นโอ้โหฝนก็ตกน้ำท่วม แล้วปรากฏว่าไงฮะผมก็เอาพวงมาลัยไปไปถวาย เสร็จแล้ว อาจารย์ชัดให้พระพิฆเนศผมมาองค์ใช่ไหมจำได้ไหมตอนที่มาเจอกันข่าวนั้น ผมก็นึกเอ๊ะองค์ที่สุพรรณเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ไปอีกรอบหนึ่ง รอบนั้นผมได้มาสามหมื่นกว่าบาทนะ สองสองสองตัวเนี่ยผมได้มาสามหมื่นกว่าบาทอันนี้ไม่ได้โฆษณาว่า ผมเป็นนักเล่นหวยนะแต่เพราะเอิญมันโดนไง ก็กลับไปบ้านผมก็ไอ้กลับไปที่สำนักงานผมก็นึกเอ๊ะอาจารย์ชัดก็ให้องค์พระพิฆเนศมาและอีกองค์หนึ่งผมก็นิมนต์มาจากมาเลเซีย ที่ไปในงานที่ไปประชุมแสก ผมก็เลยอ่ะอาราธนาโอมพระพิฆเนศโอมคเน <laughs> โอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาท่องเก้าจบเลยครับถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์นะขอให้ลูกถูกหวยนะครับรอบนั้นก็ได้มาอีกหมื่นกว่าบาท โอ้โหก็มันก็มันก็เฮงนะ เพราะนั้นผมก็เลยแบบคิดว่าไอ้เจ้าสิงห์ที่มาสองรอบเนี่ยผมคงจะได้บ้างก็คืนเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น attitude เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนของผมเนี่ยมันก็จะมีหวยพวกนี้ผมก็ทำแบบสนุกเพราะผมถามตัวเองว่า ถ้าผมซื้อแล้วผมเสียไหมถ้าเสียผมรับได้ไหมผมอยู่ในฐานะที่ผมรับได้ผมก็โอเคจบ ต่อมาคือ skill skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดกับทุกท่านในเรื่องของการลงทุนและก็ habit ก็คือความชินเอาละครับ เข้าเรื่อง เรื่องไร้สาระเราพูดได้เยอะนะ <laughs> เรื่องที่เป็นสาระเนี่ยเราก็มาเข้ากันบ้างนะครับพี่น้องครับ วันนี้ เวลาผมคุยกับทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าผมจะย้อนกลับไปที่เป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว เนื่องจากว่าผมคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดผมมาพูดเนี่ย ถ้าผมมาเขียนเส้นทีละเส้นเนี่ย คงใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งวันแน่ ผมก็เลยเอาวิธีการที่ผมเนี่ยได้แนะนำให้กับผู้คนทั่วไปคุยแบบนี้ให้ทุกท่านฟังนะผมจะเริ่มต้นจากสามเหลี่ยม วางแผนทางการเงินจะถามเขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยต้องการอะไรบ้าง หลายคนก็บอกว่าอยากมีเงินล้าน อยากรวย ผมก็บอกรู้ไหมว่าการวางแผนทางการเงินสามคน พีระมิด ทางการเงินเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นสามส่วน โดยสามเหลี่ยมส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะต้องสำรองเงินไว้ใช้ฉุกเฉินเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงหก เท่าเสมอ น้องมีรายได้เท่าไหร่ล่ะครับ สมมติคุณภูเพชรมีรายได้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่น
อ่ะสี่หมื่นค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
อ่ะสมมติสามหมื่นผมก็จะบอกว่าแสดงว่าคุณภูเพชรจะต้องมีการสำรองเงินไว้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับสามเท่าก็คือ เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ถึง แสนแปดถูกไหมฮะเข้าตำราเป๊ะเลยนะครับ เรารู้กันเรามองตาต้องรู้ใจ ผมก็จะบอกว่าเราจะต้องเตรียมเงินไว้ไม่ต่ำกว่า สามสามเท่าก็คือ เก้าหมื่นถึงแสนแปดถูกไหมครับและที่สำคัญคือรายได้ที่เราหามาได้เนี่ยมันจำเป็นต้องมากกว่ารายจ่ายถูกไหมครับ แปลว่าเมื่อกี้ที่คุณภูมิเพชรบอกว่ามีรายได้เดือนละสี่หมื่นแต่มีรายจ่ายเดือนละสามหมื่นก็เข้า concept ผมจะสามารถวางแผนทางการเงินให้ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ของคุณเนี่ยน้อยกว่ารายจ่ายกลายเป็นว่ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายคือรายจ่ายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เราคุยกันไม่ได้ คุณต้องไปจัดการเรื่อง consumption planning ก่อน
อืม
เห็นไหมมันเป็นหลักการ ซี เอฟ พี หรือหลักการ เอฟ ซี เอส เอ พี นั่นเลย แต่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมจะคุยกับพวกเราเนี่ยเป็นการคุยแบบระดับการวางแผนทางการเงินสากลนะถ้าคุณไปเรียนก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะ
อืม
ถูกไหมครับแล้วต้องเสียค่าสมาชิกสมาคมอีก
อืม
แต่วันนี้คุยกับผมเนี่ยฟังฟรีเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณเก็ตเนี่ยคุณเอาไปวางแผนชีวิตได้ก็ถือว่าเป็นกุศลที่เราได้มีบุญร่วมกันได้มาเจอกันไงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับน้องๆครับวันนี้เราอยากจะเป็นคนที่ สร้าง Active Income ตลอดกาลจนกระทั่งสิ้นลมหายใจเฮือกสุดท้ายไหม หรืออยากจะมี Passive Income บ้าง ถ้าหลายคนก็จะงงไอ้ Passive กับ Active มันคืออะไรเพราะชาวบ้านบางคนก็มาคุยกับผมนะ ผมก็จะบอกว่า Active ก็คือเราต้องออกไปทำงานไงถูกไหมแต่ถ้า Passive ก็คือนั่งนอนอยู่กับบ้าน เงินก็ไหลเข้ากระเป๋าเราไงโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เข้าใจง่ายๆผมก็บอกว่าเอาละครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายระยะสั้นคุณต้องการอะไร บางคนก็จะบอกว่าเป้าหมายระยะสั้นยังนึกไม่ออกแต่เป้าหมายระยะยาวรู้ว่าอยากจะเกษียณอย่างมีความสุขอยากจะมีเงินสักสิบล้านอยากจะมีเงินสักร้อยล้าน ผมบอกวันนี้คุยกันเนี่ยผมค้นพบแล้วว่าคุยกับผู้คนทั่วๆไปนะ เป้าหมายระยะสั้นกลางยาวต่อให้คุณวางยาวสวยหรูขนาดไหนนะแต่สั้นคุณไม่มี activity อย่าฝันว่ายาวคุณจะสำเร็จ
อืม
เพราะคนในโลกใบนี้มีนิสัยเบื่อง่าย พวกเราจริงไหม
อืม
ถูกไม่ถูก
ถูก
เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าแม้ว่าคุณจะมีเป้าหมายระยะสั้นเป็นคนเกษียณที่มีเงินประมาณสักสองล้านบาท แล้วเงินจำนวนนี้ สร้าง passive ให้คุณเฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ระยะกลางของคุณเนี่ยคือฝันว่าจะทำอะไรบางคนก็บอกว่าอยากจะมีบ้านผมขอถามเอาโฟกัสหน่อย ระยะสั้นคุณต้องการอะไร ตรงนี้ชัดเจนเป้าหมายระยะสั้นบางคนบอกว่าอยากได้รถเพราะรถคันเก่าเนี่ยมันเป็นพวก วีออส ก็อยากได้รถคันใหม่ประมาณสักคันละล้าน ผมก็จะโฟกัสง่ายๆว่าเอาเป้าหมายระยะสั้นมาคุยกันดีกว่า เป้าหมายระยะสั้นคือคุณต้องการรถแสดงว่าคุณจะต้องการเงินดาวน์รถถูกไหม เห็นไหมครับเห็นภาพตรงนี้ไหมครับคุณจะต้องการเงินดาวน์รถสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับแสนหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นเงินดาวน์รถเนี่ยแสนหนึ่งเรามาคุยกันเงินตัวนี้กันดีไหม พูดกันง่ายๆเหมือนขายประกันนะ ถ้าคุณไม่รู้ว่า human life value ของเขาคืออะไรค่าความสามารถคืออะไรคุณไม่รู้ว่าเขารับผิดชอบอะไรบ้าง คุณก็จะขายแบบ ไม่ตรงประเด็นอ่ะถูกไม่ถูกตัดเสื้อไม่พอดีตัวเขาต้องทีหนึ่งถูกไหมโอเคไหมบางคนเรียนละวางผงวางแผนการเงินมาแต่ไป ขายประกันให้ลูกค้าก็หยิบแบบประกันมาสองแสนลูกค้าก็ไม่ซื้อสู้กันไปตั้งแต่ คุยกันตั้งชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองนะสุดท้ายก็กลับมาได้ พี เอ มา สองพันห้าร้อย ถูกไม่ถูก อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลงทุน ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องคุยในเรื่องของแผนของเขาเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกเขาว่าเอางี้ก็แล้วกันนะเราจะตัดสินใจเนี่ย ไม่คุยเรื่องเป้าหมายระยะกลางกับระยะยาวแต่จะคุยเป้าหมายระยะสั้น สั้นกี่ปี พวกเราลองหยิบเครื่องคิดเลขมาก็ได้ครับ สั้นคือต้องการเงิน หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทภายในสามปีหารสามสิบหกเดือนครับ
สองพันเจ็ด
ถูกไหม เรารัดกันไว้ไง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผมถามว่า ใครต้องเก็บ ผมหรือคุณ
ตัวเรา
ตัวคุณใช่ไหมไม่ใช่ตัวผมใช่ไหม สองพันเจ็ดที่คุณเป็นคนเก็บใช่ไหมไม่ใช่ผม เก็บเพื่อใครเก็บเพื่อผมหรือเก็บเพื่อคุณ
เก็บเพื่อตัวเราเอง
งั้นเรื่องจากนาทีนี้เป็นต้นไปที่เราจะคุยมันเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของคุณเรื่องของผม แต่ผมเป็นโค้ชหรือเป็น consult ให้กับคุณโอเค ในฐานะที่ผมจะเป็นนักวางแผนทางเงินผมจะเป็นที่ปรึกษาคุณบอกกับคุณถ้าคุณไม่ต้องฟังผมก็ได้คุณก็เริ่มต้นเอาเงินใส่กระปุก ไว้ตั้งแต่วันนี้ทุกเดือนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถูกไม่ถูก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถูกไหม สามปีคุณมีตังไปดาวน์รถแน่ๆแต่ถ้าเกิดผมทำให้คุณเห็นว่าภายในสามปีเนี่ยคุณใช้เงินน้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อย และคุณได้เงินมากกว่า หนึ่งแสน คุณว่าโอเคไหม ไม่ยากเลยผมเข้าเวลเมจิกตึบ จัด ดี ซี เอ แบบแผนจำลองให้ดูป้าเข้าไป ย้อนหลังไปสามปีปุ๊บ แค่นั้นก็อ้าปากว่ามีกองอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมไม่ต้องทำให้ดูนะ ผมไม่ต้องทำให้ดูนะเข้าใจ concept นะ ว่าเวลาเราจะขายความคิดกับคุณกับคนเนี่ยต้องให้เขาทำเป็น ทำต้องให้เขาทำเป็นเห็นภาพ ไม่ใช่พูดไปลอยๆถูกไหมครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้พอผมบอกอย่างนี้ปั๊บลูกค้าก็รู้สึกโอ้โหเข้าท่าแล้วทำไงอะฮะ ผมให้คุณดูสองอย่าง วันนี้คุณเจอผมเนี่ยคุณโชคดีนะ คุณจะได้ทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาวไปพร้อมๆกัน ทำเพื่อใครครับน้องจอย เพื่อใครครับ ถ้าเท่าเท่าระหว่างเราคุยกันเพื่อจอยหรือเพื่อตุ่มครับ เพื่อจอยไม่ใช่เพื่อตุ่มเลยใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจอยเนี่ยใช้วิธีง่ายๆจอยก็ไปเก็บ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทีนี้พี่จะขออนุญาตแชร์ไอเดียให้จอยก็ดูว่าถ้าเกิดจอยเนี่ยวันเกษียณอยากจะมีเงินกี่ล้านสมมติจอยอยากมีเงินสองล้าน จอยสมมติจอยอายุยี่สิบสี่สิบเอ็ดไปมันจะเยอะไปเนาะขอไม่เยอะนะ พี่ก็จะบอกกับจอยว่าจอยครับลองเอาสองล้านตั้ง หารด้วยจำนวนปีที่เหลือ มันก็เอาหกสิบตั้งลบสี่สิบเอ็ดก็เท่ากับสิบเก้าปีคูณสิบสองเดือนเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบแปด
สองร้อยยี่สิบแปดเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งจอยต้องเก็บเงินเท่าไหร่ครับ
แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ใครต้องเก็บ
จอย
จอยเก็บไม่ได้เกี่ยวกับตุ๋มเลย แต่เจอพี่ตุ๋มเนี่ยโชคดีนะ จอยอาจจะไม่ต้องเก็บเงินถึง แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ และจะเก็บแบบไหนเป็นวิธีการเก็บที่ดีที่สุด พี่มีเรื่องที่จะโฟกัสอนาคตให้ดูนี่เห็นไหมมันมาแล้วมันมีแบบจินตนาการเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะ โดยอ่ะเพราะเราสามารถเปิด ฟิลิป ฟันซูเปอร์มาร์ทให้ลูกค้าดูได้ใช่ไหม ย้อนหลังไปเมื่อสักสามปีห้าปีได้ใช่ไหม เราสามารถคุยกับลูกค้าได้ว่าถ้าสมมติมันมีกองสักกองหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่แบบใช้เงินน้อยกว่านี้แล้วไปถึงสองล้านได้โอเคไหม อ่ะวันนี้เราจะทำให้ตัวเราสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายระยะสั้น กับระยะยาว จะเรียกแบบไหนพี่ไม่ว่า แต่ว่าที่แน่ๆเปิดบัญชีกับบล.ฟิลิปยังบางคนบอกเปิดแล้วแล้วลงทุนยังยัง แล้วเมื่อไหร่จะเรียนรู้ว่าไอ้ตัวไหนมันดีหรือไม่ดีถูกไหมถูก เออ คุณยังไม่เรียนรู้เลยแล้วคุณจะไปรู้ได้ยังไงเพราะนั้นลงทุนให้ตัวเองเนี่ยเพื่อเรียนรู้สักพันหนึ่งได้ไหม คือมีข้อแม้ว่าถ้าคุณไม่ลงทุนให้ตัวคุณเองคุณก็ไม่ต้องเจอผมในสัปดาห์ต่อไป เพราะผมไม่รู้จะพูดไปทำไม พูดนี่ก็พูดฟรีอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะปรบมือได้ครับ ถูกไหมครับเพราะว่าผมพูดให้ลูกค้าฟังฟรีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขาได้เพราะผมมีพอร์ตของผมเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมก็ต้องย้อน มาถามคำถามทุกท่าน ท่านคิดว่าตัวท่านเนี่ยเป็นนักวางแผน หรือนักลงทุน หรือนักเก็งกำไร ถามตัวท่านหรือผมก็จะถามลูกค้า คุณอยากเป็นนักวางแผนหรืออยากจะเป็นนักลงทุนหรือนักเก็งกำไร